โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมการมาใช้ combo ปู่บอม ยู อาร์ กับปู่แฟรงค์ เอส อาร์ บวกฮะทุกคนผมบอกเลยนะว่าสองคนนี้เนี่ยในเรื่องเนี่ยเป็นพี่น้องกันฮะทุกคนแต่ว่าต่างสำนักนะทุกคนนี่บัตรสายน้ำลายหินไงมาเลยวายุไซโคนะทุกคนมาทำการนำสองตัวละครนี้เนี่ยไปทดสอบลูกกิวกันดีกว่าฮะทุกคนนะผมทำการบอกไปในกลุ่มแชทละคนแรกใคร
Okay.
on อยู่ก็จัดเลยแล้วกันเอาจริงผมอยากเจอคนที่มีซุยริวนะไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่ามาคนโอ้โห ผมก็ทักแชทบอกเมื่อกี้เองมาเต็มเลยฮะทุกคนมาคนแรกคือน้องทีทาวะเลยแล้วกันผมไม่รู้ว่า speed ผมจะนำเขาหรือเปล่านะแต่ต้องมาลองดูฮะทุกคนรอบแรกผมทำการโดเปิดก่อนด้วยซอมบี้แมนทุกคนมาอุ้ยน้องทีทาวะนี่ speed เร็วเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเขาก็เปิดมาด้วยนะฮะทุกคนด้วยใบมีหมุนวนมาทุกคนสี่ล้านเก้าแสน damage ทุกคนตาหนึ่งตัวนะจากพาติผมแล้วก็ โอ้ปั่นมาทุกคน <laughs> ดีนะไม่ stun แล้วก็ระเบิดถล่มดาวมา อุ้ยสามล้านสองแสน damage เลยฮะทุกคนหรือสามสิบสองล้านไม่รู้นะแล้วก็ซ้ำใหม่รอบหนึ่งฮะทุกคน อุ้ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านโคตรแรงโอ้หายเลยโอเคครับทุกคนรอบแรกเราก็รู้ผลเรียบร้อยนะโดนโดนต่อยด้วยนะแต่เราไม่ยอมไงเรามีโซนิกอยู่นอกทำการล้วงบัวร้อนไงอุ้ยหลอดเลือดนี่ยี่สิบเนี่ยบัวร้อนเขา <laughs> ยอมเถอะ แล้วก็รวมหมัดละครังมาฮะทุกคนป่าหนึ่งป่าสองไปห้าล้านสี่แสน damage ไงไม่ยอมแล้วก็ต่อยหนึ่งทีนะทุกคน เป็นไงเป็นไงแล้วก็รูบิดมาโอ้โหเกือบตายแล้วก็ไอ้วายุคมข้างมา ระเบิดถล่มดาวมาต่อ เรียบร้อยทุกคนหนึ่งร้อยสิบล้าน damage ทุกคนโดนปีฉาไปอย่างสวยงามไหมทุกคนแม่คนแรกก็โดนมาหนึ่งศูนย์แล้วฮะทุกคนมาหาคนที่สองนั่นก็คือคุณหมายเลขเลยแล้วกันของพี่เกียรติอ่านละ <laughs> ไอ้หกสองหนึ่งสองเจ็ดอะไรนั่นน่ะมาผมทำการโดนเปิดก่อนตามคาดนะทุกคนนะว่าโซนิกล่า ยู อาร์ เขาเร็วมากเลยนะ เขาก็หาโฟสังหารมาทุกคนปู่บอมกับปู่แฟงยังไม่ได้ออกลงนะเจ็ดล้านห้าแสน damage ทุกคนหุยตายเลยสองตัวบ้าน่ะแล้วก็หาโฟสังหารซ้ำมาต่อฮะแต่ลูกไฟอีกรอบนึง โหลูกไฟเหลือ <laughs> ลูกไฟเหลือหนึ่งต่อให้ได้ออกก็ไม่มีลูกไฟออกแล้วนะรอบนี้แล้วก็มีสากาโจมตีมาแล้วก็จู่โจมบ้าข้างมาต่อฮะเจ็ดล้านเก้าแสน damage แล้วก็ระเบิดถล่มดาวมาโอ้โหยับว่ะยับทุกคนปู่แฟงปู่บอมยังไม่ได้ออกเลยนะ แล้วก็หวดมาฮะจากกระบองเหล็กนะ เบิ่มหนึ่งทีโอ้โห สองร้อยสามสิบล้านปู่แฟงตายเลย แล้วก็เทอริวต่อยมาทุกคน <laughs> โอ้ยเซ็งว่ะ ถ้าผมมีตัว speed เร็วๆนะเฮ้ยผมบอกเลยเขาได้ทำการเปิดก่อนชัวร์รอก่อนรอตัว speed ก่อนเราโดนนำไปสองศูนย์แล้วว่ะทุกคนไม่ไหวเลยมาตามอันดับคิวกันมาคนต่อไปก็คือคุณยูโนมีนะอุ้ยทีมนี้ก็น่าเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเอ้ยมีทอมาเตอร์อยู่ไม่คิดว่า น่าจะโอเคอยู่นะถ้าเกิดผมไม่โดนซูริขอเปิดก่อนนะ speed เขาเจ็ดร้อยโอเคผมน่าการเปิดก่อนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์มารอบนี้แหละแล้วมันก็มาแล้วไงทุกคนมาฮาราการเปิดก่อนสักทีนะเอาล่ะเอา combo เราไปกินบ้างแล้วกันนะเพื่อนจะไปใส่ซูริแล้วกันเดี๋ยวมันจะพลิกเกมไงตีไปก่อนฮะฝาสีเงาไปหนึ่งทีนะทุกคนสองล้านสามแสน damage เนาะแล้วลอยต่อหนึ่งทีใส่บัวลอยฮะทุกคนก็ฝาสีเงาเข้าสุดยอดมาโอเคฝาสีเงามารอบหนึ่งฮะใส่โซนหนีฮะทุกคนแล้วก็ฟุยฮาเกโตะมาหนึ่งทีฮะทุกคนได้เวลาใช้ combo สักที รอมาเนิ่นนานละเอาไปเลยลมกดก่อนเลยแล้วกันลมกดไป ต่อยรัวๆแล้วก็นี่ไงหนึ่งทีนะทุกคนแล้วก็ปู่แฟงลุย มาสายน้ำลายหินเลยแล้วกันหนึ่งล้านสามแสน damage ทุกคนต่อหนึ่งทีนะแล้วก็ปู่แฟงตัวจริงมาละ หมัดสายน้ำแล้วนี่ข้าสุดยอดนั่นแหละสวยฮะแปดล้าน damage ทุกคนแล้วก็ปู่บอมทำต่อนี่แหละ combo ที่ผมต้องการต้องอย่างนี้ดิแต่แค่ไม่เข้าเลยไงต้องอย่างนี้ปู่บอมกับปู่แฟงได้ออกสอง turn ในรอบเดียวไงเขาจะพลิกเกมด้วยซีเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูฮะ ต่อมาแล้วฮะมันมังกรถึงนภามาปื้มห้าสิบแปดล้าน damage ทุกคน โอ้โห โอ้โห โอเคทุกคนรู้ผลละ แพ้อีกแล้ววะเนี่ยแล้วเราไม่ยอมไงให้ทอมมาเตอร์ลงก่อนปาดหนึ่งปาดสองไม่ให้คนในทอมมาเตอร์ตายอย่างตัวนะแล้วก็ไล่ต่อหนึ่งที่ใส่บัวลอยฮะทุกคนเขาก็ฝังสีเงาใส่ฮะแต่ว่าหลบหลีกได้อยู่แล้วก็ตายอย่างนี้ <laughs> ตายเหมือนเดิมมาทุกคนคนที่สี่นั่นคือคุณเซอร์เบิมคุณเซอร์เบิมมาทุกคนมา รอคีมาเลอะเลยเฮ้ยใจเย็นดิและผมก็ทำการเปิดก่อนรอบนึงนะทุกคนผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะรอบนี้ <laughs> มาเลยมาลุ้นเลยดีกว่าทุกคนมาฝังสีเงาใส่ซูริวก่อนแล้วกัน โจมตีไปนั่นแหละเราต้องทำการฆ่าซูริวเขาก่อนงั้นเราจะแพ้เอานะแล้วเขาก็จู่โจมบ้าข้างมาหนึ่งทีนะทุกคน คือได้ต่อมานะห้าล้าน damage มาเลยว่าที่สโคนมาฮะของเรามันของจริง ไปลมกด ต่อยรัวๆไปเลยสิบเจ็ดล้าน damage ทุกคน หมัดสายน้ำลายหินต่อเลยไงสิบล้าน damage แล้วต่อยหนึ่งที อันนี้มาแค่น้ำจิ้มของจริงคืนนี้นะฮะ หมัดวาลีก็แค่ฟัง บึ้มหนึ่งทีฮะสองล้าน damage ทุกคนแล้วก็ปู่บอม ซ้ำต่อนั่นแหละสวยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะโดนพีหรือเปล่านะ ผมฆ่าโซดีของไม่ตายอย่างเดียวเลยว่ะ วิสะท้อนมาแรงเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อต่อยมาแล้วโอ้โหสิบเจ็ดล้าน damage ต่อยมา <laughs> หนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านว่าโดนสี่ศูนย์แล้วว่ะทุกคนมันแปลกๆนะเนี่ยมาคุณคองแล้วกันเรื่องคองนี่ผมคุ้นๆโอเคมาทุกคนร่างกายเปิดก่อนนะทุกคนก็ทำการตีธรรมดาเลยแล้วกัน โอเคฮะตัวนี้ไม่ต้องวัด speed นะรอบนี้แล้วก็ต่อยธรรมดาใส่ราชาใต้ดินฮะทุกคนหนึ่งทีเนาะ แล้วก็มาคิวบิพังทลายมาหนึ่งทีแล้วก็โคเซโฮมาระเบิดถล่มดาวมาทุกคนโอเคสวยอยู่นะแล้วก็อยู่ป่ามามาเอาไปกินเลยแล้วกันลมกดไป ป่าหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นั่นแหละฮะทุกคนเท่าไหร่เนี่ยเออยี่สิบสี่ล้าน damage แล้วก็ต่อยธรรมดาไปเนาะแล้วก็ของจริงมาแล้วเพื่อนมาสาน้ำลายหินไป นั่นแหละของแรงอย่างเงี้ยแหละโอเคแล้วก็ปู่บอมทำต่อเลยพี่ สวยฮะทุกคนซีรีส์ของไม่ตายแล้วเหรอไม่จะซ้ำภาพเดิมไว้เนี่ยมันเหมือนจะซ้ำภาพเดิมนะนะครับด้วงยังไม่ตายเลยน่ะเอาแล้วว่ะทุกคนรอลุ้นต่อยธรรมดามาตุ้มโอเคฮะ โอเครอบนี้รอดโอเคสวย มันต้องอย่างนี้ดิ ยุงป่ามาหนึ่งทีทุกคนสี่ damage ทุกคนมาแล้วก็รอบที่สองไงทุกคนมา ด้วงลงไปนอนซะโอ้ยเลือดโคตรหนาเลยต่อยแล้วแหละ โอเคฮะลดไปนิดนึง ต่อเลือดโคตรเยอะทุกคนแล้วก็มาสนามถึงไปต่อนะนั่นแหละหกล้าน damage ไงต่อยธรรมดาใส่ด้วงหนึ่งทีฮะเหลือสองหลอดละ แล้วก็มาสนามหินไป ผมว่ารอบนี้มันน่าจะยื้อว่ะทุกคนผมว่าต้องข้ามว่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปไม่ได้ยาวเกินไปแล้วตัดต่อไม่ได้แย่เลย เอาไงฮะ สี่ล้านเก้าแสน damage คนมา เราดูซีรีส์ก่อนแล้วกัน ต่อยมาโอเคเท่าไหร่ นี่สกิดอยู่ฮะทุกคน เรียบร้อยความปลูกแพ้เราลงไปนอนเรียบร้อยนะ โอเคตามคาดห้าศูนย์โถย แล้วก็มาที่คนสุดท้ายทุกคนมาพีโอนี่นะทุกคนมาผมทำการเปิดก่อนนะทุกคนมาหวังว่ารอบนี้จะไม่กินบวยนะมาแล้วก็ฝังสีเงาใส่ซูรีเลยกันชงเชงชงเชงหนึ่งทีทุกคนเรียบร้อยติดโล่ ต่อยธรรมดาหนึ่งทีมันก็ท้อโอเคสวยแล้วก็หมาพ่อแม่เขาโจมตีมาฮะทุกคน คิดถึงนะเนี่ยแบบพ่อแม่ไม่เห็นนานละระเบิดปืนจักรกลมานี่ไม่ได้เห็นนานแล้ว ต่อยมาหนึ่งทีแล้วก็ขออันนี้เลยแล้วกันนวดตัดลูกไฟอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บหุยหายหายหายวับเลยมาซานะแล้วเห็นไปชกเชงชกเชงหนึ่งทีให้ทุกคนเจ็ดสิบสามล้าน damage นะตายหมดเลยแล้วตีธรรมดาแล้วกันปู่แฟง ชงเชงเรียบร้อยฮะตายหนึ่งตัวแล้วก็นี่ไงตายอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะปิดเกมเรียบร้อยนะโอเคทุกคนงานนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะทุกคนก็มีแค่นี้นะเพราะว่าชื่อเนี่ยตอนนี้มันก็ อ๋อมันจะครบแล้วล่ะเนี่ยน้องทีทวัฒน์หมายเลขอะไรไม่รู้นะก็ยูโนมีเซอร์เบิมคองแล้วก็พีโอนี่นะทุกคน งั้นนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณและชมผมเดือนหน้าเจอกันฮะผมสุ่มคิงแน่นอน